สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวประภารัตน์ สมแสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Watcharapan Meeitsara
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิมลรัตน์ รัตนวรรณ
และสถานที่ที่พวกเราอยู่ตอนนี้นะคะ คือวัดแม่กาห้วยเคียน ตั้งอยู่ตำบลแม่กา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เป็นวัดที่มีความสำคัญในชุมชน ทั้งในด้านศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ วัดแม่กาห้วยเคียน มีสถาปัตยกรรมแบบล้านนา ภายในวัดมีศาลาการประเรียน พระอุโบสถ และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพของชาวบ้าน นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์กลางในการประกอบศาสนพิธีต่างๆ เช่น การทำบุญวันพระ การแสดงพระธรรมเทศนา และการปฏิบัติธรรมค่ะ วัดแห่งนี้ไม่เป็นเพียงที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชน แต่ยังเป็นแหล่งเรียนรู้หลักธรรมของพระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวันสำคัญต่างๆ
ศาสดาของศาสนาพุทธ วัดแม่กาห้วยเคียนเป็นวัดที่ในพุทธศาสนายึดถือพระโคตมะพุทธเจ้าเป็นศาสดาและปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ วัดแห่งนี้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธในชุมชน พระพุทธเจ้าทรงเน้นการปฏิบัติธรรมและการพัฒนาจิตให้พ้นจากกิเลส
ศาสนพิธีหรือพิธีกรรมสำคัญในพุทธศาสนา ณ วัดแม่กาห้วยเคียน วันมาฆบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม วันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทานและเวียนเทียน วันวิสาขบูชา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก วันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตรเวียนเทียน และฟังธรรมเพื่อระลึกถึงพระพุทธเจ้า วันอาสาฬหบูชา คือ สิบห้า ค่ำเดือนแปด วันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา และเป็นวันที่พระรัตนตรัยครบสมบูรณ์ พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตร เวียนเทียนและฟังธรรม วันเข้าพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด พระสงฆ์เริ่มจำพรรษา สามเดือนไม่เดินทางไปไหน ในวันนี้จึงนิยมถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน และทำบุญตักบาตร วันออกพรรษาคือ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด สิ้นสุดการจำพรรษา พระสงฆ์สามารถว่ากล่าวตักเตือนกันได้ วันมหาปวารณา พุทธศาสนิกชนร่วมกันทำบุญตักบาตรและประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ศาสนิกชน วัดแม่กาห้วยเคียน กลุ่มศาสนิกชน หรือกลุ่มประชาชนที่เกี่ยวข้องกับวัดแม่กาห้วยเคียน เป็นสถานที่ทางศาสนาในพื้นที่ประชาชนไปทำกิจกรรมทางศาสนา เช่น การสวดมนต์ไหว้พระ ฟังธรรม ทำบุญ และทำกิจกรรมอื่น ๆ เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาค่ะ
พระไตรปิฎกคือคัมภีร์สำคัญของพระพุทธศาสนา เป็นแหล่งรวมคำสอนของพระพุทธเจ้า แบ่งออกเป็นสามหมวดหลัก ได้แก่ หนึ่ง วินัยปิฎก คือคัมภีร์ว่าด้วยวินัยหรือศีลของภิกษุ สอง สุตตันตปิฎก คือคัมภีร์ว่าด้วยพระธรรมเทศนาทั่วๆไป ไม่มีประวัติหรือท้องเรื่องประกอบ สาม อภิธรรมปิฎก คือคัมภีร์ว่าด้วยข้อธรรมล้วนๆ ไม่มีประวัติและท้องเรื่องประกอบ
จุดมุ่งหมายสูงสุดของศาสนาพุทธ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นิพพานหมายถึงภาวะแห่งความดับทุกข์ หลุดพ้นจากกิเลส วัดแม่กาห้วยเคียนจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ทางกายภาพ แต่เป็นเครื่องมือ ที่ช่วยให้ผู้คนฝึกฝนตัวเองผ่านศีล สมาธิ และปัญญา เช่น การสวดมนต์ภาวนา การปฏิบัติธรรม และการฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งล้วนเป็นแนวทางที่นำพาสู่ความสงบในใจ แม้ศาสนสถานจะเป็นสถานที่สำคัญในการฝึกจิตใจ แต่พระพุทธเจ้าสอนว่านิพพานไม่ได้อยู่ที่วัดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การปฏิบัติของเราในชีวิตประจำวัน เช่น การลดละความโลภ โกรธ หลง การมีสติรู้ตัวในทุกขณะ และการใช้ชีวิตด้วยความเมตตา กรุณา และมีปัญญา สิ่งเหล่านี้ต่างหากที่นำพาให้เราเข้าใกล้นิพพาน